ไลฟ์สดนี่แหละ3 นาที 5 นาที
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 4 สิงหา 2563 ผมอยู่ที่ศูนย์อาหาร ชั้นหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรนะครับ เห็นไหมครับ บรรยากาศนะครับบรรยากาศ มีข้าราชการสภามีสมาชิก รัฐสภา ประกอบกับขณะนี้มีคณะอนุกรรมาธิการ พิจารณากฎหมายงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 บรรดาข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรมต้องมาชี้แจงรายละเอียดในการใช้เงิน งบประมาณแผ่นดิน สภาตอนเช้า จึงคึกคักนะครับคึกคัก ทุกคนใส่แมสยกเว้นตอนกินข้าวนะครับ <laughs> กินข้าวถ้าใส่แมสก็คงกินไม่ได้ นี่ครับบรรยากาศนะครับอากาศอาหารอร่อยอาหารอร่อย ผมนี่ชอบมากิน ร้านป้าต้อมนะครับผมชอบกินกระดูก ต้มกระดูกอ่อนแล้วก็ ลาบปลาดุกอร่อยอยู่ข้างๆมีก๋วยจั๊บอุบลก๋วยจั๊บยวนอุบล แม่สีแกงใต้โอ้หมูกรอบนายชัย โอ้มากันหมดครับ ข้าวมันไก่สีโสธร เนี่ย มีส้มตำทอดอะไรทองนองนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะเข้ามายากเหมือนกันนะสภาผู้แทนราษฎรแห่งใหม่นะห้องแห่งใหม่ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวนี้สังคมกำลังไล่ล่ากระทิงแดงครับ สังคมกำลังไล่ล่ากระทิงแดงความอยุติธรรมกำลังไล่ล่าความยุติธรรม ผมไม่เคยเห็น เรื่องใดนะครับที่จะได้รับความสนใจจากทั้งฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติและผู้ที่เกี่ยวข้อง มากเท่ากับเรื่องกระทิงแดง อยู่วิทยา บอสอยู่วิทยาเนี่ย วันนี้พาดหัวข่าว ในไทยรัฐและฉบับอื่นๆมากมายนะครับ ทางรัฐบาลก็ตั้ง คุณวิชามหาคุณ อดีตปปช.อดีตผู้พิพากษา และทำหน้าที่เป็นอาจารย์เป็นคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต เอาบวรศักดิ์ภูวันโน เอา คณบดีคณะนิติศาสตร์ ธรรมศาสตร์รามคำแหงจุฬา เอาเลขาธิการกฤษฎีกา เอา โอ้มากันหมดแล้วครับทั้งประเทศไทยเนี่ย <laughs> มาเพื่อจะพิจารณาคดี บอสอยู่วิทยาที่อัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องและก็ตำรวจไม่เห็นแย้งนะฮะ ท่านก็แบ่งงานออกเป็นห้าส่วน เพื่อจะ ทำอะไรก็ได้เพื่อให้สังคมนี่ได้มีคำตอบ ท่านให้สัมภาษณ์ว่าท่านไม่สามารถที่จะไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมของอัยการได้ ส่วนตำรวจก็แต่งตั้งกันมานะครับแต่งตั้งกันมากลายเป็น ข้อครหา พูดจากันบอกว่า เคยได้ยินแต่ว่าเฮโรอีนมันคือแป้ง <laughs> อันนี้เนี่ยผมไม่ต้องบอกว่าเป็นใครพูดนะครับ ปัจจุบันนี้นอกจากเฮโรอีนมันคือแป้งยังโคเคนคือยารักษา รากฟันนะครับ <laughs> โอ้ตำรวจ ก็ไม่เห็นแย้งกับอัยการสูงสุดที่สั่งไม่ฟ้องทางสภาผู้แทนราษฎรมีคณะกรรมาธิการหลายคณะที่ครับที่มีคนยื่นเข้าไปให้พิจารณาเรื่องบอสอยู่วิทยา จนท่านชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรต้องมานั่งหัวโต๊ะ มอบให้คณะกรรมาธิการชุดใดชุดหนึ่งเพราะมันร้องซ้ำกันแต่ให้ทุกคณะได้ไปประชุมร่วมกันเรื่อง ไล่ล่าความยุติธรรมของบอสอยู่วิทยา ท่านผู้ชมครับแสดงให้เห็นว่า กรณีความเหลื่อมล้ำฐานะทางเศรษฐกิจ ถ้าคนใดเกิดมีคดีความถ้าฐานะเศรษฐกิจ ร่ำรวยหรือยากจน ผลแห่งคดีจะมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ได้เห็นข่าวแล้วก็เศร้าสลดไปเก็บเห็ดนะครับไปเก็บเห็ดในยูคาลิปตัสในป่าต่างๆนี่ถูกจับ <laughs> บุกรุกครับบุกรุกโอ้บุกรุก อุทยานอะไรทำนองนี้แล้วแต่นะครับ นี่ผมอยู่กับคุณดิษทัศน์ นะครับดิษทัศน์คำประกอบนะครับสวัสดีครับนี่ครับ น้องนุ่งเพื่อนฝูงกันอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ วันนี้ท่านนำมาทำหน้าที่พิจารณากฎหมายในคณะกรรมาธิการวิสามัญต่างๆผมเห็นว่าความเหลื่อมล้ำเนี่ย มันเห็นได้ชัดครับ ปกติผมเป็นทนายความครับท่านผู้ชมครับเรื่องประมาทขับรถชนคนตายนี่มันเป็นเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วมันคดีไม่สลับซับซ้อนอะไร คนถูกชนคนขับ คือมันแป๊บเดียว 2-3 เดือนก็เสร็จอะพูดง่ายๆนะแต่ว่าคดีของบอสอยู่วิทยาเนี่ย เล่นเอา8 ปี เกิดเหตุแรกๆก็มีการเปลี่ยนคนมารับผิดนะเอาพ่อบ้านมารับผิด กว่าจะไปจับคุณบอสอยู่วิทยาได้นี่พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างต้องขอหมายค้นและนำกำลังตำรวจเป็นร้อยๆ 200 นายนะครับไปล้อม ยังกระทำสงคราม <laughs> จนในที่สุดก็หนีออกไปต่างประเทศและต่อมาก็อัยการก็สั่งไม่ฟ้องเด็ดขาดไป ก่อนหน้านั้นมีการสั่งฟ้องนะครับ ผมพูดเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำซากซ้ำแล้วซ้ำอีกในรายการคุยกับอดิศรเพื่อต้องการชี้ให้สังคมว่าความเหลื่อมล้ำถ้าความยุติธรรมไม่มีนะครับสามัคคีไม่เกิด ถ้านายกรัฐมนตรีแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้ท่านก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันครับ มันลุมเร้าจริงๆท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยแหม ซ้ายก็โดนขวาก็โดน และก็เป็นขี้ปากของชาวบ้าน นักศึกษาก็ชุมนุมกันอยู่นะครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นไฟลามทุ่งเป็นไฟลามทุ่ง ก็ ไม่มีใครอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังแล้วครับก็ดูแล้วมันบริสุทธิ์จริงๆนี่คือสาเหตุของสังคมจะไปไม่ได้ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ลำบากหน่อยนะครับท่านมาอยู่ในช่วงที่ ท่านอยู่มานานอ่ะนานเกินไป พูดง่ายๆนะท่านอาจจะมีส่วนดีของท่านมีคนสนับสนุนอยู่แต่ว่าความคนไทยเนี่ยมันจะมีข้อหาหนึ่งที่แก้ไม่ได้คืออยู่นาน เป็นมานานแล้ว <laughs> เป็นแล้วไม่เห็นทีท่าว่าจะ แก้ไขปัญหาต่างๆได้อะไรทำนองนี้ครับ ปัญหาเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยจะเป็นปัญหาทุกยุคทุกสมัยนะครับ ไม่ว่าเหตุการณ์ใดๆเนี่ยถ้ายุ่งกับรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะยุ่งเลยแหละ14 ตุลาคมก็เรียกร้องรัฐธรรมนูญ พฤษภาธมิฬปี 35 ก็เรียกร้องรัฐธรรมนูญให้ประธานสภาเป็นประธานรัฐสภา นายกรัฐมนตรีมาจากผู้แทนราษฎร คราวนี้ก็เหมือนกันครับ ไม่รู้เป็นอะไร ฝากอะไรให้ท่านพี่น้องประชาชนสักหน่อยนะครับท่านดิสันครับดิสันครับ
ครับก็วันนี้แม้ไม่ได้ อยู่ในฐานะภาพของผู้แทนราษฎรแต่ว่าก็ยังมาช่วยงานในเรื่องของการเป็นกรรมาธิการวิสามัญนะครับวันนี้ก็มาทำหน้าที่ ในฐานะกรรมาธิการ นะครับพิจารณาในเรื่องของกฎหมาย นะครับพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีการปกครองนะครับก็วันนี้ก็มาเจอท่าน adisorn พอดีนะครับ ที่ร้านห้องอาหารของสภาผู้แทนนะครับก็เดี๋ยวก็คงจะได้มีการคุยกันหลังไมค์โดยเฉพาะในเรื่องการเมืองอีกหลายประเด็นครับก็ขอกราบขอบพระคุณ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่สอนครับ
ส่วนตัวเราสนิทสนมกันนะครับครอบครัวเราเป็นครอบครัวการเมืองครับ คิดถึงคุณลุงสวัสดิ์คำประกอบท่านก็เสียไปแล้วพ่อผมทองปักเพ็งเกตก็เสียไปเหลือแต่รุ่นลูกนี่แหละครับเหลือแต่รุ่นลูกเราก็มาทำหน้าที่ต่อไป วันนี้จึงไลฟ์สดคุยด้วยความสุจริตใจครับผมอยากให้บ้านเมืองเดินต่อไปได้จริงๆนะครับเพราะว่าถ้าถอยหลังเข้าไปอีกมันคงไม่ไหวแล้วแหละแน่นอนที่สุดโควิด -19 เราให้ความร่วมมือกันแต่บังเอิญว่าโรคแทรกซ้อนอื่นมันมีมามากมายเหมือนกันก็อยากให้นายกรัฐมนตรีซึ่งพยายามเพียรพยายามไปหาสื่อนะเดี๋ยวนี้ไปหาสื่อทางออนไลน์แล้วนะครับโซเชียลแล้ว
ทันสมัย
ท่านเอ้าก็ทันสมัยขึ้นครับก็
ทันสมัยขึ้น
อารมณ์ก็ขอให้ระงับลงมาหน่อยปากนี่เนี่ยอย่าปากไวมากนะ <laughs> ไวตีนเนี่ยตกต้นไม้ ไวขาตัวไวปากมันก็เสียหายนะครับชนะอยู่ที่พวกสะดวกอยู่ที่เงินเจริญอยู่ที่นายชิบหายอยู่ที่ปากนะครับ <laughs> นะครับ จึงฝากไว้ครับเรื่องบอสอยู่วิทยานี่เป็นกระบวนการไล่ล่า ความอยุติธรรมไล่ล่าหาความยุติธรรมครับ ถ้ายุติธรรมเรื่องนี้แก้ไม่ได้นะครับ ศาล อาจจะยังไม่เกี่ยวข้องแต่ว่าหลายครั้งศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้ใช้ผิดพลาดมาแต่เดี๋ยวนี้ทั้งตำรวจอัยการรับไปเต็มๆครับอาจจะถึงเวลาล่มสลายของท่านแล้วหรือยังถ้าท่านไม่กอบกู้นะผมเคยเรียกร้องให้ผบ.ตร.ลาออกและอัยการสูงสุดลาออกดับไปก่อนแต่ท่านไม่ทำนะครับ แต่ถ้าท่านไม่ทำถ้ามันไฟลามความยุติธรรมอยู่ในหัวใจของพี่น้องไม่ได้รับความเป็นธรรมเมื่อไหร่นั่นแหละท่านจะไม่มีที่นั่งครับวันนี้ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ